สวัสดีครับคุณไทยประดิษฐ์ครับ
ฮัลโหล เฮ้ยสวัสดี
เอาเลยจะได้ รีบคุยนะมันจะได้ไม่ดึกกันมากเชิญครับวันนี้มีอะไรมาคุยกันดี
อ่ะ โอเค ก็ วันนี้จะพูดถึงลักษณะของ องค์กรปลดแอก
ดีมากดีมาก ดีดีดีเอาเชิญร่ายมา
ก็คือ ก็คือปลดแอกนี่ก็หมายความว่า เราถูกกดขี่ใช่ไหม
ใช่
พอถูกกดขี่
ใช่
แล้วก็เปรียบเสมือนว่าวัวควายที่มีแอกอยู่ข้างหลังแบกไปตลอดถูกเขากดขี่ตลอดดังนั้น จึงต้องมีการปลดแอกเพื่อให้เป็นอิสระนะนี่คือที่มา
ครับ
นะครับภาษาอังกฤษองค์กรปลดแอกนี่ก็จะเรียกว่า Free Army องค์กรแบบ Free Army ก็คือกองทัพปลดแอกอะไรประมาณนี้นะครับ
กองทัพอิสระ
ก็ จริงๆภาษาไทยเขาแปลว่ากองเขาใช้ภาษาไทยว่ากองทัพปลดแอก
อ๋อครับผมครับผม
คำว่าฟรีมันก็แปลว่าอิสระนั่นแหละ
ใช่ใช่ก็ปลดแอกนั่นแหละก็ปลดแอกนั่นแหละถูกแล้ว
โอเค นะฮะทีนี้
ครับผม
ผมจะยกตัวอย่างของ เล่าประวัติศาสตร์เป็นตัวอย่างของกรณีIRA เป็น
ไอร์แลนด์ใช่ไหม
กองทัพปลดแอกของชาวไอริช
ไอริชไอริชครับผมครับผม
นะ Irish Republican Army ก็คือกองทัพสาธารณรัฐ ไอริช ไอริชนี่จริงๆก็ถ้าเปรียบกับเมืองไทยมันก็เหมือน เปรียบเสมือนกับคนกรุงกับคนอีสานน่ะ
อ่า
คนไอริชก็จะเหมือนอยู่เดิมนี่อยู่เหมือนสลัมยากจนถูกกดขี่ทั้งที่เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน พูดภาษาอังกฤษเนอๆอะไรประมาณนี้
อ่าครับผมครับผม
ส่วนใหญ่อาชีพก็ ไปเป็นคนใช้ไปเป็นแรงงานชั้นต่ำของคนรวยๆที่เป็นคนอังกฤษนะฮะ
อืม
พอถึงจุดหนึ่งคนไอริชเนี่ยเขาก็มีเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากความฝัน ได้อิสรภาพ
ครับ
นะได้ปกครองตัวเองนะ
อืม
ฮัลโหล
ครับฟังอยู่ครับฟังอยู่
ฮัลโหล
ฟังอย่างใจจดใจจ่อ
พอดีอะไรมันขึ้นเตือนไม่รู้
อืม อืม
ก็มันเริ่มมาจากความฝันนะความฝันเนี่ยมันทำ ผู้คนเนี่ยมีความหวังพอมีความหวังปุ๊บความหวังความฝันมันก็แพร่กระจายไปในหมู่คนไอริชและเนื่องจากว่า
อืม
มันมีการแบ่งแยกกันชัดเจน คือมันจะต้องเริ่มต้นจากการแบ่งแยกก่อนนะอันนี้เราจะบอกว่าการแบ่งแยกเนี่ยมันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่ง ก็คือการแบ่งแยกว่าเอ้ยฉันเป็นไอริช นั่นเป็นคนอังกฤษมันไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้มันก็กลายเป็นว่าการเหมือนกับว่านี่คนอีสานและนี่คนกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะเป็นเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆอย่างนี้
อืมอืม ครับ
ทีนี้พอความฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง มันก็มีความคิดขึ้นมาว่าถ้าไม่มีกองคือต่อสู้เหมือนบ้านเราเลย เวลามีงานก็แบบ Long live the king อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบโอ้โหทรงพระเจริญอะไรคือคนจำนวนหนึ่งก็ถึงวันหนึ่งเขาก็อัดอั้นมากเขาทนไม่ไหวแล้ว มันเหมือนบ้านเราตอนนี้ นะ
ครับ
ทีนี้ เขาก็เลย ลองมาหลายรูปแบบละในการต่อสู้ พอถึงจุดหนึ่งเขาก็ สรุปกันว่า ต้องมีกองทัพปลดแอกไม่งั้น ไม่มีทางสู้ได้เลยเขาไม่ว่าจะสู้ยังไงเขามีกฎหมายเขามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างในมือศาลก็ตัดสินเข้าข้างเขาแบบนี้เลยแบบเมืองไทยเลย
อืม อืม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 
นะ ทีนี้ เรากำลังพอเราพูดถึงกองทัพปลดแอกเนี่ย เรา คนก็จะพูดว่าเฮ้ยใช้ความรุนแรงจะเป็นประเทศไทยนะ
เออเออ
ใช้ความรุนแรง นึกภาพไปถึงโอ้โหมันจะเกิดสงครามกลางเมืองเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหรบกันคนตายเป็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ผมเก็ตละเดี๋ยวก่อน
ไทยเหนือไทยใต้ต้องมีกองกำลังไปรบกันอะไรเงี้ย
เออ
ในความเป็นจริงมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออ
ในความเป็นจริงเนี่ย โมเดลมันอาจจะไม่ได้ออกมาเหมือนพม่าก็ได้การรบการปะทะมันอาจจะมีอยู่บ้าง
อืม
แต่มันขึ้นกับว่าการกำหนดยุทธศาสตร์จะกำหนดยังไงกรณีไอริชเนี่ย วิธีการก็คือเขาก็หาอาวุธมาตอนนั้นเขาได้การสนับสนุนอาวุธจากต่างประเทศ นะครับ ก็เขาใช้เวลาหลายปีนะ อาวุธนี่ก็เขาจะตั้งองค์กรสาย เหมือนกับเสรีไทยอ่ะเหมือนกับเสรีไทยองค์กรสายลับเนี่ยองค์กรลับใต้ดินเนี่ย รูปแบบก็คือว่า มันจะเป็นองค์กรที่ แต่ละคนจะไม่รู้จักกันทุกคนก็จะใช้ ชื่อที่ตั้งขึ้นมา เป็นอวตาร ก็ เหมือนที่เราเรียกว่าสหายนู้นสหายนี้อะไรแบบเนี้ยแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่จัดตั้งกันขึ้นมา
จะไม่มีใคร และโดยมารยาท
อืม
โดยมารยาททุกคนจะไม่ถามชื่อนามสกุลจริงและข้อมูลส่วนตัวซึ่งกันและกันโดยมารยาทนี่คือเป็นวัฒนธรรมเลย
ครับ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอืมเรื่องจริงครับ
นะขององค์กรใต้ดิน
อืม
วิธีการจัดตั้งองค์กรใต้ดินก็คือเขาก็จะมีศูนย์กลางอันหนึ่งเป็นศูนย์กลางการสื่อสาร ก็จะเป็นศูนย์กลางโปรยใบปลิวสมัยนั้นนะศูนย์กลางการสถานีวิทยุอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วจากศูนย์กลางสถานีวิทยุนี่แหละคือจุดเริ่มต้น ที่แต่ละคนที่ฟังวิทยุเนี่ย เขาก็จะคิดได้เองว่าเขาจะเข้าร่วมหรือไม่ พอเขาคิดว่าจะเข้าร่วมเนี่ย เขาไม่ต้องเปิดเผยตัว วิธีการก็คือสมมุติว่า ผมอยากจะเข้าร่วม ผมก็ ตั้งตัวเองขึ้นมาเลยว่าเป็น
ใช่ อืม
ผู้ริเริ่มกลุ่ม มันเนี้ยเขาเรียกว่าเซลล์อะมีบานี่แหละเซลล์ร่างกายนี่แหละเขาเรียกว่าเซลล์
อืม
ทีนี้ ตัวคนที่ริเริ่มนี่จากไม่รู้จักใครเลยนะมาฟังสถานีวิทยุไฟเย็นอะไรประมาณนี้ถ้าเปรียบเทียบ
ครับ เออเออ
นะ ก็เริ่มชักชวน หาแนวร่วม เข้ามาร่วมกลุ่ม นะครับโดยที่ แนวร่วมเนี่ยก็คือคนที่รู้จักกันก็คือ ดึงเข้ามาร่วมเพราะฉะนั้น กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 10 คนอะไรประมาณอย่างเงี้ย โดยที่รู้จักกันด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวมีความไว้วางใจกันอยู่แต่เดิมแล้ว นะ แล้วต้องทดสอบกันระดับหนึ่งจนมั่นใจว่าอุดมการณ์ใกล้เคียงกันถึงจะเริ่มเปิดเผยตัวว่าชวนมาร่วมอาจจะค่อยๆยับยับว่าลองไปฟังสถานีนี้ดูแล้วก็ดู
อืม
กว่าที่เขาจะเปิดเผยตัวว่าเอ้ยเขาอยู่ในขบวนการก็คือต้อง กลั่นกรองระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันจะมีความปลอดภัยสูงก็คือจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลกับกลุ่มอื่นๆเลยแต่ละกลุ่มจะแยกกันอิสระ 100%
อืม
ทีนี้สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนเนี่ย เขาก็จะไป ขยายแนวร่วมของเขา โดยที่ จะไม่มีการพามาเจอกับ upline ถ้าเปรียบเทียบเป็นขายตรงคือเขาจะไม่ได้พามาเจอกับ upline นะ
อืม
ก็คือจะมีการตัดตอนเลยก็คือสมมติว่าผมมีแนวร่วมคนหนึ่งแนวร่วมคนนี้ไปขยายต่อ พอไปขยายต่อเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มของเขาเองเพราะเขามีจำนวนสมาชิกสัก 4-5 คน
อ๋อเหมือน direct sale นะเหมือน
ก็จะ
direct sale นะเนี่ย
ใช่ก็จะแตกกลุ่มออกไปแยกกลุ่มออกไป แต่ สมาชิกเขาจะไม่รู้จักผมนะสมาชิกเขาจะไม่รู้จักผมเลย
เปลี่ยนจากแอมเวย์มาเป็นไฟเย็น
ทีนี้พอสมาชิกเขาไม่รู้จักเนี่ย วิธีการสื่อสารเนี่ยนอกจาก channel กลางในเรื่องของสถานีวิทยุเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า dead mailbox dead mailbox ก็คือตู้จดหมายที่ตายแล้ว
อ่า
นะ หลักการก็คือเวลาเขามีการส่ง คำสั่ง ส่ง วัสดุอุปกรณ์เสบียง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เขาก็จะมีการเอาไปกำหนดสถานที่ ซุกซ่อนไว้อาจจะเป็นเพดานของห้องน้ำสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วหรือว่าถ้าเป็นแค่จดหมายเล็กๆอาจจะอยู่ใต้เก้าอี้ในสวนสาธารณะแปะเทปเอาไว้ใส่ซองพลาสติกกันฝนแล้วแปะไว้ใต้เก้าอี้อะไรเงี้ย
อ่า
จากนั้นเขาก็จะมี สัญลักษณ์ที่เป็นรหัสก็อย่างเช่นหมากฝรั่ง อย่างเช่น ใกล้ๆเก้าอี้อาจจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเขาก็จะเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็แปะไว้ที่ต้นไม้
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มี แล้วก็จะมีจุดนัดกันว่า ในทุกๆ1สัปดาห์เนี่ยหรือ1เดือนก็แล้วแต่นะแล้วแต่ตกลงจะมีการติดต่อกัน1ครั้ง
อ่า
นะโดยที่ ถ้าจดหมายมาหรือมีของส่งมาก็จะมีหมากฝรั่ง แปะอยู่ที่ต้นไม้
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
พอรับจดหมายไปแล้วไอ้คนที่รับจดหมายไปก็จะแปะหมากฝรั่งของตัวเองที่อีกจุดหนึ่งอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่งอย่างนี้อันนี้คือวิธีการ Dead Mailbox
เหมือน
นะใช้ในการส่งของ
เขียนข้อความไปใน เข่ง ซาลาเปายุคดรซุนยัตเซนหรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ปัจจุบั
มันเป็นยุคเทคโนโลยี
น Dead Mailbox
แล้วไงคุณไทยประดิษฐ์ เออ
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเรื่องถ้าแค่ข้อความก็ใช้เทคโนโลยีแต่ถ้าเป็นส่งของส่งอุปกรณ์ส่งสิ่งประดิษฐ์
ครับ
มันบางที ความชำนาญเนี่ยผู้ปฏิบัติงานเขาไม่ได้ถนัดงานประดิษฐ์เขาถนัดภาคสนามเขา
อ่า
ก็รับส่งของกันผ่านระบบ Dead Mailbox อย่างนี้
ครับ
นะแล้วก็ สมัยใหม่นี้อาจจะใช้โดรนส่งไปเลย ส่งพิกัดกันทางมือถือแล้วก็โดรนบินไปลงหย่อนให้อะไรเงี้ย
ครับ
คือ ผู้ส่งกับผู้รับจะไม่เจอตัวกันจำไหมนะผู้ส่งผู้รับจะไม่เห็นตัวกันไม่เจอตัวกันนัดวางของแล้วก็หยิบของไปนะนี่คือระบบอ่ะย้อนกลับมาที่ขบวนการพอขบวนการมันเป็นเซลล์แบบนี้มันจะมีการตัดตอน พอเกิดความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นในขบวนการเนี่ยมันจะไม่สามารถสาว เข้าไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยมันจะสาวขบวนการทั้งหมดไม่ได้เลย
อืม
ทีนี้ขบวนการนี้ก็จะขยายไปเรื่อยๆขยายไประหว่างนั้นก็จะมีการซ่องสุมกำลังซ่องสุมอุปกรณ์ทุกชนิดเลยอาจจะมีการปฏิบัติการบ้างเพื่อแสดงผลงานหรือเพื่อกดดันทางการเมืองเราต้องเข้าใจก่อนว่า หลักการเนี้ย หลักการอย่างขอ กระโดดไปที่ของวงเหยียนเกียบก่อนในพลวงเหยียนเกียบ ของเวียดนามเนี่ยคนที่เป็นคนแต่งตำรา
ครับ
ไอ้สงครามกองโจรของเวียดนามต่อเวียดนามเนี่ยนะเขาบอกว่า
ครับ
หนึ่ง ก็คือ ไอ้ สงอาวุธเนี่ยกองกำลังเนี่ยมันมีไว้ แต่ ชัยชนะที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการรบในทางทหารนะต้องจำไว้นะ
อืม
ชัยชนะที่แท้จริงมันจะมาจาก การเมือง
อืม
การเมืองนี่ไม่ได้แปลว่าในสภานะ
อืมอืม
มันจะมาจากชัยชนะทางการเมืองยกตัวอย่างเช่น ระบบยุติธรรมมันล้มเหลวมันตัดสิน เอียงมันตัดสิน ไม่ยุติธรรมมาตลอด
อืม
จัด ปีกล้วยไปให้ 2-3 ลูกนั่นน่ะ 2-3 ปี ถึงโต๊ะทำงานเลยอะไรเงี้ยนะ
เออ
ถึงรถประจำตำแหน่ง เชื่อไหม
โอ้นึกภาพออกเลย
เจอเข้าไป 2-3 ลูก
นึกภาพออกเลยลอยมาเลย
หลังตรงขึ้นมาทันทีเลย
เออ
หลังตรงเลยตอนนี้จะตัดสินอะไรนะกูไม่กล้าตัดสินมั่วซั่ว
เออเออเออ
และที่สำคัญคือ จะการปฏิบัติการทุกครั้งจะต้องเป็นการปฏิบัติการที่มีความชอบธรรม
อืม
ก็คือ ถ้าเมื่อปฏิบัติการมาแล้วจะไม่มีคนด่าว่าใช้ความรุนแรงเราเห็นพม่าเนี่ยดูตัวอย่างพม่าเนี่ยกองทัพประชาชน PDF อะไรรบกับรัฐบาลทั่วโลกมีแต่คนเชียร์
อืมอืม
ทั้งที่ใช้อาวุธนะ
เออของเราแม่งสาดสีก็ด่ากันเองแล้วชิบหาย
สงครามนะแต่มีแต่คนเชียร์ เพราะฉะนั้นความชอบธรรมนี่สำคัญที่สุดถ้ามีความชอบธรรมแนวร่วมจะขยายคนเห็นด้วยเอ้ยมึงตัดสินอย่างเงี้ยมึงสมควรเจอหัวปลีแล้ว
อ่า
แล้วคนก็เชียร์กันทั้งประเทศแล้วก็มีคนอยากจะสมัครเข้ามาร่วมขบวนการเพิ่มขึ้นอีก
เอาแล้วคนที่ยังเห็นด้วยกับความไม่ชอบธรรมล่ะมันยังมีอยู่เยอะจะคุยกับพวกนี้ยังไง
นะก็จะขยายไปเรื่อยๆ อ๋อไม่ต้องไปคุย คือสุดท้ายอ่ะ ชัยชนะเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยมันเห็นด้วยตรงกันอยู่แล้ว
อืมอืม
นะแต่ ถ้าเกิดคนเห็นด้วยมาก การปะทะมันจะน้อย ถ้าสมมุติว่าคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยมันอย่างละครึ่งมันจะเป็นสงครามกลางเมือง
อืม
แต่ถ้าคนเห็นด้วยมันขยายไปจนถึง 80% ไอ้คนไม่เห็นด้วยมันจะเจอกฎอุปทานหมู่เอง มันจะมีคนจำนวนหนึ่งพอเห็นคนส่วนใหญ่เอาอย่างนี้ปั๊บเฮ้ยกูเปลี่ยนดีกว่ากูตามน้ำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยเยอะ
เออ
เยอะไม่ต้องไปห่วง
เออ
แล้วกระบวนการการเปลี่ยนระบอบเนี่ยผมยกตัวอย่างเกาหลีใต้หรืออีกหลายประเทศเนี่ย เขาเปลี่ยนระบอบเนี่ยจากระบอบกษัตริย์มาเป็นระบอบสาธารณรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งพอมีกองกำลังพวกนี้แล้วเนี่ย พอมีกองกำลังพวกนี้แล้วเนี่ย เขาจัดประชามติได้เขาไม่ต้องกลัวใครมาใส่ข้อหาล้มล้างอะไรเพราะว่ามันไม่กล้า
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพอเขาจัดประชามติปุ๊บอย่างเกาหลีเนี่ย ชนะด้วยคะแนนแค่ ประมาณ 60% เองไม่ถึง 60% เองนะ
อืม
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง 90% แล้วเปลี่ยนระบอบนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะเว
ครับครับครับ
ลาประชามติ
อืม
หลายประเทศเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเพราะตอนประชามติมันจะอยู่50กว่าแล้ว 60% เท่านั้นแหละมันจะไม่ต่างจากนี้หรอกเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
มันจะจัดประชามติตอนที่มัน แนวคิดมันไปได้เกินครึ่งสักหน่อยๆเขาก็จัดแล้วเขาไม่รอนานกว่านั้นหรอกเขาไม่รอจน80แล้วค่อยประชามติหรอก
ใช่ใช่
นะเนี่ยนี่ก็เล่าให้ฟังทีนี้ ย้อนมาในส่วนของ องค์กรปลดแอกเนี่ย ไม่ได้เน้นการรบในทางทหารต้องย้ำก่อน แต่เน้น ขบวนการนี้จะทำให้การ ไปสะกิดให้ กฎหมายเป็นกฎหมายการเมืองเป็นการเมือง
อืม
ระบบมันไปในทางที่มันควรจะเป็นแล้วก็ได้มวลชน
อืม อืมอืม
ทีนี้เวลาสะสมกำลังเนี่ย สะสมเนี่ยจะอยู่เหมือนในใต้ดินเหมือนอยู่ในรูหนูเลยนะแต่ละคนก็เก็บของไว้ซ่อนไว้อย่างดีค้นไม่เจออยู่ฝังดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยจนกระทั่งทั่วจังหวัดทั่วภาค ภาคไหนพร้อม ประกาศก่อน พื้นที่ไหนพร้อมประกาศก่อน
อืม
ไม่จำเป็นต้องทั้งประเทศเพราะทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ประกาศนี่หมายความว่า
ครับ
เริ่มต้นประกาศจากที่ว่า ก็จะเริ่มต้นประกาศจากที่ว่าเขาก็จะเริ่ม กดดันขับไล่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านออก ผู้ว่าราชการจังหวัดออกแล้วก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นมา
เออ
เริ่มที่จะมีข้อตกลงภายในว่าเฮ้ยถ้ามีทะเลาะเบาะแว้งกันนะไม่ให้ไปศาล ให้หัวหน้าที่เราเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ย ตกลงและชาวบ้านเนี่ยตั้งเป็นลูกขุนตัดสินกันเองจะ
อืม
มีปัญหาอะไรจะไม่มีการไปให้เบาะแสหรือแจ้งความตำรวจเลยทั้งในเรื่องปัญหาชาวบ้านปัญหาศัตรูอะไรก็แล้วแต่เราจัดการกันเองเหมือนในชุมชนคลองเตยเนี่ย เขาจะมีปัญหายาเสพติดจะมีปัญหาอะไรชาวบ้านจัดการกันเองจะไม่ให้ตำรวจเข้ามายุ่งเลยถ้าตำรวจเข้ามายุ่งแล้วมันมาไถมันมาฉวยโอกาสอะไรเงี้ยนะเขาก็จะจัดการกันเองหมดบริหารกันเองได้
อ่า เพราะตำรวจเข้ามายุ่งไอ้นั่นแหละจะยุ่งเข้าไปอีกนะ
ทีนี้ พอสะสมกำลังขยายจนถึงจุดหนึ่งยกตัวอย่างเช่น มีกองกำลังที่เป็นทหารอาสา ทหารอาสาเนี่ยสมมุติว่าหลายกองพันละทั่วภูมิภาค ถึงจุดนั้นเนี่ย ไม่ ทางฝ่ายความมั่นคง
หูผึ่งแล้วตอนนี้มันหูผึ่งแล้ว
ชะงักละ หูพึ่งอยู่แล้ว
<laughs> ตอนนี้หูผึ่งแล้ว
หูพึ่งอยู่แล้วแม่งตามล่าผมแน่แต่มันตามล่าไม่เจอหรอกผมไม่ได้อยู่ไทย
<laughs> ถึงต้องปลอมเสียงไง
จะไม่อยู่ไทยยังต้องปลอมเสียงอ่ะก็คิดดูกัน ดีขี้เกียจให้มันไปหาเหมือนคนอื่นที่โดนเหมือนไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะไอ้ ที่เขา อะไรนะที่เพิ่งโดนไปน่ะที่เพิ่งเล่ากันไปน่ะ
ครับครับครับอืม
อะไรนะ อ้าวไม่เป็นไรทีนี้
เออไม่เป็นไร
ประเด็นคือ พอเครือข่ายกองกำลังเนี่ยมัน set up แล้วมีจำนวนมากพอ ครอบคลุมพื้นที่แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการ มันสายไปซะแล้วที่เขาจะมาไล่ปราบปราม
อ่า
นะ
ครับ
เขาจะหยุดตั้งแต่แรกก็หยุดไม่ได้เพราะทุกอย่างขยายแบบใต้ดินหมดเลย
อืมอืม
มันไม่มีการเปิดเผยตัวเลย
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งพอเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยอย่างกองทัพของ IRA เนี่ยวันที่เขาเปิดตัวนี่คือประกาศอิสรภาพเนี่ยเอาธงขึ้นมาพิมพ์ใบปลิวทั่วบ้านทั่วเมืองจัดอีเวนต์ใหญ่จัดสวนสนาม
อ่า
ถึงวันนั้นมีกองกำลัง
ประกาศตัวให้ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำ
ไม่รู้กี่กองพันละ
เออ
วันประกาศตัวนี่มีแม่งไม่รู้กี่กองพันละ
อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้วจะขนรถถังปืนใหญ่มาเฮ้ยมัน ไม่ง่ายแล้วเข้าใจไหม
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครมันก็แค่ว่า ปกป้องตัวเอง นะนี่หลักการคร่าวๆคืออย่างนี้นะ
อืมครับ
ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม แล้วเราจะเริ่มตรงไหน
ใช้เวลาไปเยอะพยายามจะคุมเวลา
จุดแรกเราจะเริ่มตรงไหนฮะคุณไทยประดิษฐ์พอจะชี้ทางสว่างได้ไหม
นะ เริ่มตรงไหน เราต้องออกแบบองค์กรนำแล้วก็ องค์กรกองทัพประชาชน วางระบบระเบียบอะไร
มันเคยมีนะคุณไทยประดิษฐ์เราเคยมีหรือเปล่ากองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยไงทปทไง
เป็นโครงร่างเขาโครงขึ้นมาก่อน
ล้มไม่เป็นท่าเพราะอะไร
เอาโมเดลเอารุ่นพี่มาเป็นที่ปรึกษาก็ได้แล้วมา ปรับนิดหน่อยเดี๋ยวปรับยุทธศาสตร์เล็กน้อยปรับไม่เยอะเพราะว่า
ก็รุ่นพี่มันไปเป็นรออหมดแล้วอ่ะ
มันมีจุดอ่อนบางอย่างอยู่ ฮะ
<laughs> รุ่นพี่ไปเป็นรออหมดแล้วชิบหาย
แก่แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาได้
เออ
ถามหลวงตาถามอะไรงั้นน่ะ <laughs> นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ไปถามมีตั้งหลายคน
ครับ
คนเก่าๆเยอะแยะอย่างจุดอ่อนของพคทเก่าเนี่ยผมยกตัวอย่างจุดอ่อนหนึ่ง ไปพึ่งอาวุธจากนอกประเทศหมด
อ่าใช่ใช่
พอถึงจุดหนึ่งรัฐบาลเราแอบไปเจรจากับจีน
นั่นไง
จีนหักหลังหยุดส่งอาวุธให้เจ๊งเลย
อืม
พอหยุดส่งอาวุธให้ปุ๊บกองกำลังเสียขวัญเลยยอมยกธงยอมแพ้แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เงิน
ไปไม่เป็นเลย
300,000 ต่อครอบครัวเอาปืนมามอบตัวจะให้ที่ดินจนเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เลย
66 /23 ที่มาครับอืม
จนเดี๋ยวนี้กองกำลังส่วนใหญ่ยังไม่ได้เลยสุรยุทธ์จุลานนท์ยังเครียดอยู่เนี่ย ว่าเบี้ยวไปเบี้ยวเขาก็ทวงอยู่รุ่นลูกรุ่นหลานทวงอยู่เดี๋ยวเขาจะลุกคืนขึ้นมาเปล่าเพราะว่าไอ้ที่ไปสัญญาไว้ยังไม่ให้เขาเนี่ย
เออ
นะอันเนี้ยโดยคร่าวๆเอาแบบนี้ก่อนว่า ให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่ามันเป็นไปได้
อืม
แล้วพอร่างระบบวางระบบตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บก็เริ่มจัดตั้งเสร็จก็ ขยายแบบเนี้ยแล้วก็เริ่มผลิตสิ่งประดิษฐ์ แล้วก็แจกผลิตสิ่งประดิษฐ์หาผู้สนับสนุนแล้วก็แจกจ่ายให้ไปซุกซ่อนไว้ก่อนนะ กองทัพ อาสาก็ต้องมีวินัยนิดนึงปฏิบัติการอะไรมันต้องคุยกันก่อนไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ใช่เอาไปปล้นเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่กลายเป็นโจรไปไม่ใช่มันต้องมีระบบระเบียบนิดนึง
อืม ใช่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  อืมอืมอืม
นะแล้วก็ จะ ลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยเกรงใจสมาชิก 20 กว่านาทีเนี่ยพยายามดูเวลานะเนี่ยเกรงใจเขา
ได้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 ดีดีเป็นความรู้ที่ดีจะให้เอาเรื่องประเภทเนี่ยมาคุยเยอะๆนะอืมอืม จะจัดตั้งกันยังไงให้ไม่โดนจับตั้งแต่นับหนึ่งอ่ะเออ
นะ ก็ ก็ไม่ต้องเปิดเผยตัว
ครับ
แล้วก็ทำตัวล่องหนเดี๋ยวไว้จะมาอธิบายวิธีการล่องหน
อ่าได้เลยไดุ้เลยได้เลยโอ้เราได้เสนาธิการมาใหม่แล้วครับเนี่ย
คือมน ษย์ล่องหนเนี่ย ไม่มีใครจับได้ นะแล้วก็ค่อยว่ามี จะพยายามบรรยายให้หมดทุกอย่างเพราะว่า
ขอบคุณมากดีมากเลยดีมากเลยนะดีมากเลยนะ
วันหนึ่งในอนาคต อาจจะติดต่อผมไม่ได้
โอ้
รัฐบาลอาจจะ รัฐประหารกวาดล้างตัดการสื่อสารทุกอย่างแล้วมันจะไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆเพราะฉะนั้น
อืม อื ม
ทุกคนจะต้องเอาความรู้ตรงนี้ไปทำความเข้าใจให้อยู่กับตัวถึงวันนั้นต่อให้ไม่มีผมเนี่ย มัน องค์ความรู้ตรงนี้มันไปหมดแล้ว นะทุกคนรู้หมดแล้ว
ครับ
ผมหมดภูมิแล้วไม่มีผมมันก็ไม่แตกต่างอะไรแล้วนะครับก็วันนี้ก็เท่านี้
อืม โอ้ขอบคุณมากครับสุดยอดสุดยอดครับขอบคุณมากครับ ถือซะว่าเป็น เสนาธิการ กองทัพปลดแอกไฟเย็น <laughs> เนี่ยฮะเราก็ต้องใช้วิชานักสู้ ข้างถนนนะครับ ใครมีความรู้อะไรดีๆมา เพียงแต่ขอมีความจริงใจที่จะสามารถ ปลดแอกประชาชนฝ่านรก ระบบกษัตริย์นี้ไปให้ได้นะฮะ อืม นะ โอ้นะฮะ หาวิธีการ